ค่ะพี่น้อง นี่อาหารอาหารบ้านเฮาเด้อ ทาง ทางกลับมาจาก ออกกำลังกายมันจะเป็นอู่ซ่อมรถ นี่ที่พี่เข้าไปดูควายจะไปทางนี้นะ นี่ ถ้าเข้าไปเขาจะอยู่ตรงนั้นแหละควาย เนี่ย ดูเนื้อเขาสวยสวยเนื้อน่องลาย บรรยากาศการซื้อของทางผ่าน นี่มีอ่อมหอย มีซุปมะเขือ จะกินยังละบัดนี้ อันนี้ลาบปลาดุก ลาบปลาดุก เอาลาบปลาให้พี่ เอาข้าวเหนียวถุงหนึ่ง น้ำตกแกอร่อยอร่อยเนาะ จักบาท อุ้ยลม
แรง
จักบาท
รถมันสีมานะ
ฮะ เออ รถมันไอ้นี่มาเนาะ
กลับไปสอง
รถมันเลี้ยวพอดีเนาะ พอค่ำมากะแดด ไปแล้วนะจ๊ะ ถ้ามาตอนเย็นถึงจะเข้าไปดูหาควาย แต่อันนี้มาตอนเช้าไม่เข้าไป เนี่ยทางเข้าไปมันจะเป็นหินลูกรังอย่างนี้นะ
กระซังกระซัง กระซัง
เนี่ยอันนี้เป็นอู่
ไอ ไอสายยางเขาก็มานี่ฉีดฉีดน้ำได้บ่ทอมันยาวบ่
ทางออกกำลังกายก็ไปทางนั้น
บ่ให้มันไงบ่ป้า
มาทางมีแต่ภาษาบ้านเรา <laughs>
เนี่ยหมูไม้ละยี่สิบก็เดินตลาด
เหรอไม้ละยี่สิบเหรอ
อ่ะเอาไหมอ่ะนี่นี่นี่ดูพี่ดูดิไม้ละยี่สิบบาทดูดูดู
อ๋อเออเดี๋ยวเพราะ
ถ่ายหรือยังลงเฟซหรือยังเอาถ่ายเพื่อนเนี่ย ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
เนี่ยคนสวยเขาพูดพูดเสียงดังฟังชัด
อ่ะ ยี่สิบไม้ใหญ่ที่สุดในรามสองค่ะ
น่ะเห็นไหม
ไม่มีที่อื่นแล้วนะคะ ใหญ่ยาวค่ะ
<laughs> ค่ะ
อ้าว อร่อยค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ปิดแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาซื้อของด้วยกันไงเขามาซื้อของด้วยกัน
ซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
เนี่ยสวยด้วย
สวยด้วย
ไม้
คนขายก็สวยค่ะ
คนขายก็สวย
ค่ะ ใหญ่ก็ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ
<laughs> เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวพี่ปิดคลิปก่อนนะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ